สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าฮอร์โมนพลุ่งพล่านยันพรรคคนรุ่นใหม่สอบช้าเป็นเต่าคลานจี้นักการเมืองฉาวแสดงตัว เนื้อหาใจความนะครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับนันทิวัฒน์บอกว่าแสดงตัวเถอะครับ พรรค ที่อ้างว่าเป็นที่รวมของคนรุ่นใหม่ จะทำการเมืองแบบคิดใหม่ทำใหม่แต่กลับมีเรื่องฉาวออกมาไม่หยุดไม่หย่อน มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาด้วยทุกที วัยรุ่นมักจะมีเรื่องว้าวุ่นฮอร์โมนเนี่ยมันอาจจะพลุ่งพล่านนะครับอาจจะมีเรื่องหน้ามืดตามัวบ้างมีเมียโดยประมาทบ้างอะไรบ้างเป็นเพราะว่าไม่มีวินัย แต่เมื่อเป็นนักการเมืองใหญ่โตแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความยับยั้งชั่งใจสิครับปล่อยตัวปล่อยใจไม่ได้หรอกครับประการสำคัญเรื่องแบบนี้เนี่ยมันปิดไม่มิดนะครับเช้าโชว์ขนาดนี้แล้วแมนแมนออกมาแสดงตัวเถอะครับ อย่าไปทำเป็นลับๆล่อๆเอาเถิดเจ้าล่ออยู่กล้าทำก็ต้องกล้ารับดีกว่าจำนนด้วยหลักฐานนะครับตายไม่สง่าหมดอนาคตนะครับ น่าผิดหวังครับ น่าผิดหวังกับพรรคคนรุ่นใหม่แต่สอบสวนความผิดคนในพรรคเนี่ยช้าเป็นเต่าคลานเลยไม่สมราคาคุยเรื่องเล็กๆแค่นี้เนี่ยยังรับผิดชอบไม่ได้แล้วจะไปรับผิดชอบบ้านเมืองได้ยังไงล่ะครับ